หากพูดถึงประเทศในยุโรปที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ โปรตุเกสคือหนึ่งในนั้น ดินแดนริมมหาสมุทรแอตแลนติกที่ผสมผสานประวัติศาสตร์ ศิลปะ และธรรมชาติอย่างลงตัว และหัวใจของโปรตุเกสก็คือลิสบอน เมืองหลวงสีพาสเทลริมแม่น้ำเทกัส เมืองที่ทอดตัวอยู่บนเนินเขาและอาคารที่ถูกประดับไปด้วยกระเบื้องโมเสกทำให้ที่นี่ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพวาด ลิสบอนไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวง แต่มันคือจิตวิญญาณของโปรตุเกสที่ยังหายใจอยู่ ที่นี่กาลเวลาไม่เคยรีบร้อน ในย่านอัลฟามา ย่านเมืองเก่าที่เก่าแก่ที่สุดในลิสบอน เต็มไปด้วยตรอกซอยคดเคี้ยว บ้านเรือนเรียงตัวบนเนิน อาคารหลายหลังยังคงกลิ่นอายของสมัยยุคกลาง แทรกด้วยอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากทั้งโรมันและอาหรับผสมผสานกันอย่างลงตัว และทุกย่างก้าวในย่านนี้ คุณจะรู้สึกราวกับได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตที่ยังมีชีวิต ออกเดินทางไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของลิสบอน เมืองหลวงของโปรตุเกสกับทัวร์เอื้องหลวงได้แล้ววันนี้ Be World Be Wow Be Wonder สุดโลก สุดตา สุดใจกับ Royal Orchid Holiday.